สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับเล่นเพลงเก่า วันนี้มาในเพลงส่องไฟขึ้นฟ้านะครับ ผมของดัง พันกรนะครับ อ่ะจัดมาหน่อยครับ ดึงเอ เอ ดึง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 แอ ดึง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 แอแอ ดึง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  ดึงมีเพียงเธอทุกลมหายใจ ทำอะไร ก็ทำเพื่อเธอถึงแม้เหน็ดเหนื่อย ความตั้งใจยังเหมือนเดิม ดึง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 ทำมันนานก็นานเกินไป ควรตั้งใจและควรจะรู้ตัวทั้งเหงาและเจ็บ เพราะว่าเธอไม่รักเลย ก็มันรักมากมาย แต่ได้กลับมาแค่เสียใจ ตึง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 ต่อให้รักแทบตายแต่รักกลับไปไม่ถึงเธอ เหมือนส่องไฟขึ้นฟ้าฟ้าไกลเกินไป ส่องไปเท่าไรมันก็สูญเปล่าทุ่มเทให้เธอยิ่งทำยิ่งหายรักเธอแค่ไหนมันก็เสียเปล่าไม่เห็นอะไรเลยติ้งติ้งติ้งใจเราคงเหมือนไฟใกล้ดับ ดึงดึงดึงทำยังไง ไม่อาจส่งถึงเลยหวังนั้นว่างเปล่าตึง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 ไม่มีความหมายใด ตึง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 ก่อมันรักมากมายแต่ได้กลับมาแค่เสียใจ ต่อให้รักแทบตายแต่รักกลับไปไม่ถึงเธอ เหมือนส่องไฟขึ้นฟ้าฟ้าไกลเกินไป ส่องไปเท่าไรมันก็สูญเปล่า ทุ่มเทให้เธอยิ่งทำยิ่งหายรักเธอแค่ไหนมันก็เสียเปล่าไม่เห็นอะไรเลยตุกตุกตุกตอกตอกตอกแอเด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 ดิ้งดึงดิ้งดึงตอกตอกตึงตึงตอกตึงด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 ึงตอกตึงตึงตึงตอกตอกตึงแเหมือนส่องไฟขึ้นฟ้า ฟ้าไกลเกินไป ส่องไปเท่าไรมันก็สูญเปล่า ทุ่มเทให้เธอ ยิ่งทำยิ่งหาย รักเธอแค่ไหนมันก็เสียเปล่า ไม่เห็นอะไรเลย ส่องไฟจะขึ้นฟ้า ฟ้าไกลเกินไป ส่องไปเท่าไรมันก็สูญเปล่า ทุ่มเทให้เธอ ยิ่งทำยิ่งหาย รักเธอแค่ไหนมันก็เสียเปล่า ทั้งจะไม่เห็นอะไรเลย ต้อง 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 ตึง ตึง ตึง